เป็นวัด ภูฏาน วัดที่มีความ สวยงาม ที่เจ้าชายจิกมี่ที่ ประเทศภูฏานเขาทำได้ ศิลปะมี อ่อนช้อยสวยงามเป็นวัดที่ เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ การ สร้าง ปูนปั้น ปูนนูน ที่ มีที่วัดภูฏานนะฮะที่ อื่นก็จะเป็นภาพวาด ธรรมดาแต่ว่าที่ วัดภูฏานนี้จะเป็นภาพ นูนภาพปูนปั้นที่ มีศิลปะที่มีความ สวยงาม ก็ ถือว่าเป็น ศิลปะที่โดดเด่นของ ประวัติพุทธประวัติก็จะเป็นภาพ ภาพนูน อันปกติเขาก็จะ มีการ เขียนภาพธรรมดาเป็นภาพพุทธประวัติแต่ว่าอันนี้เป็น เป็น ปูนปั้นปูนนูนขึ้นมาแล้วก็ เป็นศิลปะที่มีความสวยงาม ก็มีสัญลักษณ์ของกวางหมอบ เป็นการ ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมที่ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน มฤคก็คือกวางปันคือสวนกวาง ที่สวนกวางเองเป็นการ แสดงธรรมะที่เรียกว่าเป็น ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่มี ความ ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นวิถีชีวิตของการ หมุนกงล้อกงจักรให้ ไป ความสุขหรือว่าถ้าเราปฏิบัติตาม อริยมรรคมีองค์แปดก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขในเบื้องต้นแล้วก็มีความสุข ใน ท่ามกลางแล้วก็ในที่สุด มันเป็นเรียกว่ามีความ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเรามีทิฏฐิความเห็นชอบมีความดำริชอบ สองตัวนี้จะเป็นตัวปัญญาส่วนสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวนี่เป็นตัวศีล ส่วนสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินั้นเป็นตัว สมาธิเป็นตัว ตั้งมั่นเราจะทำอะไรก็มีความตั้งมั่นมีความเพียร เหมือนดังที่พระพุทธเจ้าตรัสสุภาษิตที่ว่า วินิเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรอันนั้นความเพียรความมุ่งมั่น ความตั้งใจจะทำสิ่งใดก็ให้มันสำเร็จผลได้ก็อยู่ที่ความตั้งใจความมุ่งมั่นไม่ใช่ว่า ทำ เลาะแหละหรือว่าทำให้มัน ไม่ได้ ตั้งใจก็ผลมันก็ไม่ได้ฉะนั้นการตั้งใจการทำความ จริงใจจริงจังเหมือนดังที่พระพุทธเจ้านั้นได้ สร้างบุญบารมีตั้งจิตอธิษฐาน สร้างทานบารมีศีลบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี ก็เพื่อจะเป็น พระพุทธเจ้าฉะนั้นเราสร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อให้เรานั้น หลุดพ้นจาก ภัย จากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนั่นก็เป็น ภัยที่เรียกว่าความหิวก็เป็นทุกข์ การ ทุกข์ที่มันสัญจรมามันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมันก็ แต่ถ้าเป็นพระอรหันตสาวกหรือว่าเป็นผู้ที่ หมดกิเลสแล้วมันก็จะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ฉะนั้นก็ถือว่า ความมุ่งมั่นตั้งใจที่ เราสร้างไว้ก็เพื่อให้มันหนุนเกื้อกูลให้มันสูง เพื่อจะพ้น ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอันนี้คือ เป็นเป้าหมายสูงสุดที่ เราควรที่จะทำควรที่จะสร้างให้ มันยิ่งยิ่งขึ้นไป